สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเฮียพัฒน์จัดให้เต็นท์รถมือสอง Starcar จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้ว วันนี้ผมมีคันหนึ่งเลยสำหรับชาว crossover ที่กำลังตามหากันอยู่นะ ในบรรดารถมือสองบอกเลยตัวนี้ยอดฮิตมากกับ Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด Mid ตัว Hybrid นั่นเอง ใครที่กำลังหาทางเลือกในการประหยัดน้ำมัน และต้องการเล่นรถ crossover ตัวนี้บอกเลยว่ายอดฮิตจริง ๆ เดี๋ยวลองเข้ามาดูกันตัวนี้มีอะไรดีอย่างแรกเลย แค่หน้าตาต้องบอกเลยว่าโอ้โห ใหญ่โตและแปลกตามากๆ ในยุคนั้น gen นั้นบอกเลยว่าตอนเพิ่งออกมาหลายๆ คนถึงกับว้าวเลยว่าดีไซน์นี่ค่อนข้างฉีกนะ มันมีความสปอร์ต มันมีความใหญ่โต มีความแน่นหนึบ ซึ่งแตกต่างจากรถ เอส ยู วี ในยุคนั้นเป็นอย่างมาก ใครที่อยากได้ความแปลกแหวกแนวดีไซน์สวยมาตัวนี้ได้ แล้วไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนี่แบบนี้เลยนะ แล้วก็เซ็นเซอร์ได้มาทั้งหน้าและหลังด้วยเฮียชอบอย่างหนึ่งเลย คือตัวนี้ได้ส่วนของออปชันที่มันครบ และช่วงล่างที่มันหนึบหนึบขนาดไหน ลองดูได้นี่ยางที่ใส่มาให้นี่ยางมิชลินนะครับ ยางมิชลินแล้วก็นี่ตัวนี้นะ พื้นรถกับตัวล้ออะไรต่างๆ มันมีความค่อนข้างที่จะเอาไปลุยได้อยู่ เอาไปลุยได้นะตัวนี้ในใครที่แบบกังวลว่าถนนไทย เจอในส่วนของช่วงล่างแบบนี้ไปจะเอาไม่อยู่ตัวนี้เอาอยู่แน่นอน แล้วก็ต่อมาในเรื่องของออปชันภายใน ตรงนี้ ต้องบอกกันเลยว่าดีไซน์นะเฮียพัฒน์ชอบจริงๆ ในส่วนของออปชันภายในที่ให้มามันให้มาพอดีลงตัวกับตัวเขาแล้ว การดีไซน์ค่อนข้างจะแปลกแหวกแนวจากโตโยต้าหลายๆรุ่นนะ ใครที่มีเล่นโตโยต้าทั้งอัลติสแคมรี่หรือแม้แต่ในส่วนของตัวอื่น Fortuner อะไรอย่างนี้ บอกเลยว่าตัวนี้ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยนะ มีความหรูหราแล้วก็สปอร์ตเข้ากันลงตัวและดีไซน์อย่างที่บอกนี่ ตัวนี้มือเปิดประตูด้านหลังเป็นแบบนี้แล้วเรียบร้อยครับอ่ะเปิดตรงนี้พอเปิดมาปุ๊บจะเห็นพื้นที่ด้านหลังประมาณนี้เลย ตัวนี้ด้านหลังดูเหมือนแคบแต่จริงๆแล้วนั่งได้โอเคเลยนะ นั่งได้โอเค แต่ว่าอาจตรงประตู ถ้าใครที่เป็นคนที่เมารถหน่อยนะ แนะนำให้นั่งหน้าดีกว่า อันนี้พูดกันตามตรงเลยเพราะว่าตรงนี้อ่ะมุมกระจกเขาค่อนข้างจะเล็กนิดนึง แต่ว่าถ้าพูดกันตามตรงนั่งได้ไหมนั่งได้ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะนั่งไม่สบาย แต่ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของนั่งที่แคบไม่ค่อยได้ อันนี้อันนี้พูดตามตรงเลยนะ อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนี่ เอส ยู วี Crossover คันเดียวในตลาดที่ทำ crossover เป็นทรงคูเป้แบบนี้ ด้านท้ายมีสปอยเลอร์ด้านบน หนึ่ง ชั้นเจาะซ่องมาตรงนี้เป็นให้แอโรไดนามิกนะ แรงลมไหลมากนี่อ่ะมี ducktail เล็กๆ น้อยๆ ตรงนี้ด้วย แล้วก็อ่ะเปิดท้าย ตรงนี้ขอบอกกันเลยว่าข้อเสียอย่างหนึ่งของเขาคือฝาท้ายค่อนข้างที่จะหนัก ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเปิดนะ ต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะ ขนาดเฮียเปิดเนี่ย แต่เขาเปิดมาได้แล้วอ่ะมันก็ดีดตัวขึ้นไปให้เลยประมาณนี้ และพื้นที่ของสำหรับสายแคมปิ้งถามว่าเหมาะไหม ถือว่าเอาอยู่เลยนะ ตัวนี้เอาไปใช้งานแคมปิ้งก็ได้ พื้นที่ของตรงนี้มีให้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็สามารถพับเบาะเพิ่มเติมไปได้อีก เราสามารถใช้เมื่อยามจำเป็นได้เลยว่าเอ้ยจังหวะนั้นเราต้องมีการขนของไปช้อปปิ้งซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านใหม่ๆอย่างนี้ตัวนี้ก็ถือว่าเอาอยู่เหมือนกันอ่ะต่อมา ในเรื่องของออปชั่นภายในฝั่งคนขับมีอะไรมาให้เล่นบ้างลูกเล่นในการขับขี่เขาคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน และด้วยความที่เป็นรถ Hybrid นะครับ ตัวนี้สตาร์ทง่ายไม่ติดยากเลยนะ ตัวนี้นี่ กดปุ๊บก็สตาร์ทติดปั๊บ เมื่อตัวแบตเขาไม่พออ่ะตัวเครื่องเขาสตาร์ทมาเพื่อ gen แบตเตอรี่เข้าตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็อ่ะตรงนี้เลขไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อย กิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างใช้งานน้อย แล้ววันนี้บอกเลยว่าได้มาสภาพสวยกริบเลยครับ ตัวนี้นะพวงมาลัยเป็น สาม ก้าน มีหุ้มหนังมาให้ มีวัสดุนะที่แบบเออเป็น soft touch มาให้ด้วย เรียกว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วก็ปุ่มนะ Trip Control มีให้ Cruise Control มีให้ multifunction ถือว่าครบครัน ใช้งานสะดวกเฮียชอบแบบนี้มากเลยนะ ที่มันอาจจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้ เปลี่ยนโหมดได้ รับสายวางสายก็อยู่ตรงนี้ถือว่าใช้งานกันว่าค่อนข้างที่จะง่าย เราไม่ต้องไปยุ่งกับตัวจอเลย มีแค่พวงมาลัยตัวเดียวก็ถือว่าครบจบแล้ว ไฟหน้าออโต้ นี่ที่ปัดน้ำฝนก็จะได้เป็นระบบหน่วงเวลามาเช่นกัน มีที่ปัดน้ำฝนหลังให้ด้วยนะ ตัวนี้เป็นแบบคูเป้แต่ก็มีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้ แล้วตัวจอตัวนี้ชอบมากเลย มันเป็นในส่วนของตัวระบบสัมผัสนะ สามารถต่อในส่วนของ Mirror Link ได้ หลายคนงงว่า Mirror Link คืออะไร Mirror Link ก็คือในส่วนของตัวนี้เลย อ่ะ เราสามารถแสดงในส่วนของหน้าจอมือถือเข้าตรงนี้ได้โดยตรงเลย โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับ CarPlay ทุกอย่างที่เราเล่นในมือถือตัวนี้อยู่ตรงนี้หมดแล้ว เรียบร้อย ก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้ ถือว่าเป็นออปชันที่ผมว่าดีกว่า CarPlay นะ ใครกำลังหาอยู่ก็สามารถมาเล่นที่ตัวจอตัวนี้ได้ แต่น่าเสียดายจอมันแอบเล็กไปนิดนึงเนาะ แต่ถ้าพูดกันตามตรงถือว่าใช้งานได้ดี แล้วลงมาในส่วนของตรงนี้ เป็นตัวเดียวเลยนะ ในค่ายเขาที่มีระบบแอร์แยกโซนสองฝั่งนะ ตัวนี้เป็น Duo แล้ว เป็น Dual คือยังไง ตรงนี้เราสามารถปรับแอร์นี่แยกอย่างนี้ได้อย่างนี้เลยนะ สามารถดันขึ้นแยกฝั่งกันได้ หรือว่าเราสามารถกดตรงนี้ เพื่อให้มันล็อกตามคนขับขี่ได้ อันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วก็มี Eco ด้วยนะ ใครที่อยากประหยัดน้ำมันในการเปิดแอร์ตัวนี้เปิด Eco ก็สามารถที่จะทำให้ตัวแอร์เขาอะเบาในส่วนของพลังงานการใช้ตรงนี้ลงไปอีกเพิ่มเติม หรือว่าถ้าไม่อยากสนใจอะไรเลยขึ้นมาอะออโต้ปุ่มเดียวครบจบแน่นอน ลงมาในส่วนตรงนี้อะตัวเกียร์สุดดีไซน์เนี่ยคือค่อนข้างที่จะสวยเลย เป็นเกียร์ที่จับแล้วเออมันเต็มไม้เต็มมือดี เวลานั้นใช้งานก็นี่ R ถอยหลัง N เกียร์ว่าง D นะขับเดินหน้าตัว B นะเอาไว้ขับขึ้นเขาทางชันตัวนี้ยังมีมาให้อยู่ต่อให้เป็นรถไฟฟ้าถือว่าเออโอเคเลยนะ มีกำลังเครื่องอะไรต่างๆเอาไว้ใช้เล่นขึ้นเขาทางชันได้ แล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ P ปุ๊บ parking นะ ตัวนี้เป็น parking ไฟฟ้านะ ไม่มีก้านมาให้ขวางสายตาและทำงานเองอัตโนมัติเลย แล้วก็เห็นได้เลยว่าตะกี้นี้อ่ะถ้าเฮียเข้าเกียร์ D เขาปลดเบรกมือให้อัตโนมัติเลยอ่ะตรงนี้ถ้าเราใครไม่ชินโปรดระมัดระวังกันด้วยนะครับ พอเข้าตัว D ปุ๊บไม่ใช่ว่าปล่อยเบรกเลยอ่ะตัวนี้อาจจะพุ่งได้เพราะนั้นระวังไว้ให้ดีนะครับ ตัวนี้นะ ไฟขึ้นเตือนชัดเจน แล้วก็มี traction control มาให้เบรกโฮนะ อันนี้ไว้ใช้เบรกจังหวะที่เราติดไฟแดงบ่อยๆ ตัวนี้ใช้งานได้ดีเลย แล้วก็นี่ตัวนี้ อี วี Mode สำหรับใครที่แบบอยากได้ประหยัดน้ำมัน ช่วงแบตเยอะๆเราสามารถวิ่ง อี วี Mode ได้ยาวๆเลยนะ แล้วก็โดยรวมออปชั่นถือว่าให้มาค่อนข้างจะครบประมาณนี้เลย และการนั่งขับขี่เฮียบอกเลยว่ามันเป็นมุมมองที่ค่อนข้างนั่งแล้วไม่เบื่อนะ ตัวรถมันทำดีไซน์มาได้ค่อนข้างน่าหลงใหล ใครที่อยากได้ เอส ยู วี ที่แบบมันมีความสูงใหญ่ประมาณนี้มาเล่นตัวนี้ได้บอกเลยว่าจะหลงรักมันแน่นอน แล้วก็ในส่วนเครื่องยนต์เดี๋ยวเราไปดูสภาพห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่า โอเค มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด Hybrid นะครับผม ใครที่กำลังต้องการกำลังเครื่องที่ดี ความประหยัดน้ำมันที่ลงตัวตัวนี้บอกเลยทำอัตราการประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้คือใช้งานจริงแบบไม่โม้นะ อันนี้ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลย และที่สำคัญตัวนี้บอกเลยว่าเรามีรับประกันเครื่องเกียร์กล่องมาให้ด้วยสำหรับใครจะออกรถกับเราไม่ต้องกังวลนะ เรามีรับประกันให้ แล้วก็ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน ถ้าซื้อไปตรวจเจอเฮียอย่างจะพูดอย่างนี้เลยนะว่าสามารถเอามาคืนกันได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าตรวจเจอในส่วนตรงนี้เพราะเราคัดคุณภาพคัดเกรดมาจริง ๆ และอ่ะพาดูกันเลยว่าสภาพรถบ้านเป็นแบบไหนนี่ น็อตเดิมนะครับ ไม่มีขยับเลย แล้วก็เนี่ยฝากระโปรงนะทุกอย่างสติ๊กเกอร์แปะมาครบทุกจุดครับ ถือว่าอยู่กันในภาพสวยๆเดิมๆ และเนี่ยชอบมากเลยฉนวนกันความร้อนนะ รถไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นโล แต่ว่าฉนวนเขาโอ้โห มาข้างสวยงามครับ ไม่มีหลุดลุ่ย ไม่มีลอกไม่มีอะไรเลย ใครที่กำลังหารถสภาพสวยๆเดิมๆพร้อมรับประกันไป และได้เป็นรถบ้านมือเดียวเฮียพัฒน์แนะนำคันนี้เลยนะ ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานแบบประหยัดน้ำมันได้ดีเลย และเป็นรถ crossover ด้วย ใครกำลังต้องการเอาไปลุยเอาไปขับขี่กับ Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด Mid ตัว Hybrid คันนี้ ที่มาในค่าตัวเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ถ้าใครสนใจก็ให้capture หน้าจอ จิ้มหน้าโปรไฟล์ ทักมาได้ หรือช่องทางต่อนี้นะ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเป็น ไลน์ แอดแล้วก็เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ เราสะดวกติดต่อได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเข้ามาสอบถามตัวรถเพิ่มเติมได้ หรืออยากจะมา test drive อะไรยังไง ร้านเราอยู่จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้วแยกไฟแดงบ่อทองนะครับ สามารถมาหน้าร้านกันได้ ตรงนี้ถ้าผมผิดพลาดประการใดไปกับตัวออปชั่นตัวน้องหรือว่าอะไรยังไง หรืออยากดูอะไรเพิ่มเติม ก็พิมพ์คอมเมนต์กันไว้ได้เลย ก็สำหรับวันนี้เฮียพัฒกับ Toyota C-HR ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นอะไรก็กดติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ